ไปกันที่บ้านของเราจังหวัดอ่างทองนั่นเองค่ะ จะพาไปชมนะคะ บ้านเก่าร้อยปีค่ะ พร้อมกับชิมติ่มซำโบราณอร่อยอร่อยนะคะเดี๋ยวไปที่อ่างทองกันเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ที่นี่เลยค่ะ ติ่มซำโบราณและอาหารจีนค่ะ พร้อมเสิร์ฟที่ร้านเหล่าโกนะคะ ตลาดเก่าป่าโมก จังหวัดอ่างทองนั่นเอง ซึ่งอยู่ในห้องแถวค่ะ อายุกว่า หนึ่งร้อย ปีแล้วที่ปรับปรุงนะคะ จนสวยงามแบบนี้ค่ะ คุณนิกรแสงสิริเจ้าของร้านเล่าว่าเมื่อก่อนห้องแถวนี้เปิดเป็นร้านถ่ายรูปแล้วก็ร้านอาหาร
อืม
ต่อมาเนี่ยเกิดไฟไหม้ค่ะ จนทิ้งร้างนานกว่า สิบ ปีเลย ก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมา ตกแต่งใหม่ในสไตล์โรงเตี๊ยมไปเลยสิจ๊ะแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดขายอาหารจีน
อืม
สูตรต้นตำรับจากตระกูลที่สืบทอดมากว่า สี่ ชั่วชั่วอายุคนแล้วค่ะ
อืม
แนะนำนะคะเมนูที่แนะนำเลยก็จะมีขนมจีบปู หมูกุ้งนะคะ แล้วก็มีสาหร่ายห่อกุ้งซาลาเปาทอดแล้วก็นึ่งหลากหลายไส้เลยนะคะ แล้วก็มีฟองเต้าหู้ห่อกุ้งค่ะ กุยช่ายทอด กะลอจี้นะคะปอเปี๊ยะกุ้งก๋วยจั๊บน้ำใสค่ะ แล้วก็ข้าวหมูกรอบนะคะ ส่วนเครื่องดื่มก็มีเหมือนกันใช่ไหมคะคุณพ่อ
ใช่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่สิบห้าบาทนะครับเพราะเวลาที่ทานอะไรเข้าไปแล้วก็ต้องจิบเครื่องดื่มตามเข้าไปกุยช่ายทอดมาก่อนอย่าเพิ่งจิบเครื่องดื่ม <laughs>
ค่ะ นี่ โอ้ย
นะ
น่าจะกรอบ
กุยช่ายทอดเออดิปลาต้องกงต้องโกมีหมดเลยนะฮะมีมีเครื่องดื่มด้วยคุณเริ่มต้นอยู่ที่สิบห้าบาทนะครับเครื่องดื่มก็จะมีชามีกาแฟโบราณนะครับ
อืม ใช่ ค่ะ
ถ้าคุณอยากชิมนะฮะไปได้เลยทุกวันเลยนะครับตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายสามโมงเย็นนะครับ
ค่ะ
ร้านเหล่าโกตลาดเก่าป่าโมกจังหวัดอ่างทองนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ป่าโมกเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยน่าสงสารเพราะว่าจะเป็นพื้นที่ที่โดนรับน้ำอยู่ตลอดเวลาไงเวลาน้ำมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกปีเลยป่าโมกจะต้องโดนน้ำท่วม
ทำไมอ่ะ อืม ค่ะ ใช่
แต่มา สองสาม ปีหลังเนี่ยครับคือกั้นเขื่อนเพราะว่าจะเป็นที่รับน้ำเร็วมากไงเขาก็เลยต้องกั้นเอาไว้ตอนนี้ก็ปรับปรุงเป็นที่แบบเนี้ยไปเรียบร้อยแล้วฮะกลับไปเที่ยวกันนะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ไหว้หลวงพ่อวัดป่าโมกได้ด้วยนะฮะหลวงพ่อโตที่วัดป่าโมก
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
วรวิหารของเราแล้วก็เดินสายทำบุญไปไหว้พระเรื่อยๆนะครับมีวัดม่วง หลายสถานที่เลยจากจังหวัดอ่างทองนะครับฝากด้วยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวลองไปกินเมนูนี้ดูครับพริกหยวกย่าง ไส้หมูสับ
พริกหยวกย่างไส้หมูสับ เออน่ากิน
อ่า หนูใช่ไหม
ใช่
พอบอกว่าพริก
หนูชอบ
ขึ้นต้นด้วยพริกเนี่ยบางทีแล้วอาจจะกินไม่ได้
พริกหยวก ค่ะ
แต่คำว่าพริกหยวกนะครับมันไม่ได้เผ็ดจนเกินอัตราที่เรารับไม่ได้ลิ้นเรารับไม่ได้
อืม
เมื่อโดนความเผ็ดเข้าไปหน่อยเนี่ยเขาบอกว่าพริกนี่แหละมันจะทำให้เราเนี่ยเจริญอาหารได้
ค่ะ อืม
เหมือนอย่างที่นี่ครับเดี๋ยวจะพาไปชิมเมนูเขาขายดีด้วยที่จังหวัดอุทัยธานี
นี่
คุณพริกหยวกฮะเขาเอามาย่างนะไส้หมูสับครับคุณหอมอร่อยรสชาติเนี่ยก็ลงตัวจนกลายเป็นเมนูที่ขายดิบขายดีเลยฮะคุณที่ตลาดนัดสัญจรคลองถมจังหวัดอุทัยธานี
หมูทะลักเลยนะเนี่ย
หมูทะลัก
ใช่
แล้วไม่ใหญ่ไม่โตนะเราก็คิดว่าจะเป็นพริกหยวกแบบไซส์ใหญ่ๆเลยนะแต่เนี่ยกัดเข้าไปแล้วมันแบบว่า
ค่ะ เอออร่อย
อร่อยอ่ะกำลังกินเลยนะครับ
เนาะ
คุณพิทักษ์ม่วงเพชรและภรรยาเจ้าของร้านเขาบอกว่าวิธีทำเนี่ยนะเริ่มจากนำพริกหยวกเม็ดใหญ่ มาผ่าเอาไส้ออกนะไส้พริกหยวกนะไม่ได้ผ่าเอาไส้คุณพิทักษ์ออกนะ
อืม ค่ะ
ผ่าเอาไส้พริกหยวก <laughs> เอาออกไปก่อนนะฮะเพื่อลดความเผ็ดเพราะมันเผ็ดอยู่ที่เม็ดพริกนี่เองนะฮะแล้วก็นำหมูสับที่ปรุงรสเนี่ยนะครับใส่พริกไทยแล้วก็ยัดลงไปแทนอืมนี่เป็นยังไงแม่
<laughs> เอาออกไป อืม อุ้ยน่ากินอ่ะ
อืมมันจะมีความหวานแล้วล่ะรู้เลย
หนูว่ามันต้องตัดกับแบบใช่ใช่
หวานแล้วแล้วยิ่งร้อนๆนะคะมันจะหวานจริงๆนะพริกพอเจอความร้อนไปเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
จากนั้นนะฮะคุณนำไปเสียบไม้ก่อนแล้วก็เอาไปย่างบนเตาถ่านนะครับต้องย่างบนเตาถ่านด้วยนะขายไม้ละสิบบาทใครชอบรสจัดก็มีผงหม่าล่าเติมให้ด้วย
โอ้โหหม่าล่าเผ็ดร้อนเลยทีเนี้ย
ใช่แล้วมันก็จะชาลิ้นหน่อยๆนะฮะ
ใช่
ลูกค้าที่ได้ชิมกลับมาซื้อซ้ำอีกนะฮะจนกลายเป็นลูกค้าประจำไปแล้วครับ
ค่ะ อืม
วันไหนไม่มาเธอเธอเธออย่าหยุดได้ไหมพิทักษ์พิทักษ์และภรรยาเธออย่าหยุดนะฉันคิดถึงพริกหยวกฉันต้องกิน
อะไรแบบ
อะไรอย่างนี้บอกกันเลยอยากชิมแวะไปได้เลยนะครับเขาขายวันพุธศุกร์และอาทิตย์
ค่ะ
พุธศุกร์และอาทิตย์ตั้งแต่สี่โมงเย็นนะครับที่ตลาดนัดสัญจรคลองถมเยื้องทางเข้าสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดอุทัยธานีนะครับหรือจะสั่งทำก็ได้
ใช
นะ
่
อืม
อืมน่ากินจริงๆเลย
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง